โอ้ทำเลย
โอ้ย เดี๋ยวนั่ง
ผมก็นั่ง
แบบนั่งขี้
จะอัดก็อัดนะเร็ว
อัดแล้วทำไมเหรอ
เอาละ นอนพักสบายใจ
สวัสดีนะเราเอง มึงลุกขึ้นมา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บติด
โอเคครับตอนนี้ครับเราอยู่กับแบบ
ติด ติด ติด
ในเกมรีบอลครับแบบอะไรครับ
แมปAwakening
ฟอสเฟบูดากอน แบบอะไรครับแบบอะไรครับ คนหัวห้องครับแบบอะไรครับคุณบูดากอนครับ
อู้ชัก เรียกตรงตัว
พ้นจากเลยเฮ้ย
ไอ้กูคนไม่ได้แล้ว
เร็วตอบมาแบบอะไรครับแบบอะไรครับ
แมป Awakening ฮะเดี๋ยวดู
อ๋อ Awakening ใช่ไหมครับ
จำได้แค่นั้นแหละไปเถอะอย่ารอเลย
อ้าว
ตรงนี้ก็เล่นไปก่อนแล้วนิดนึงเนี่ยไปเปิดประตูแค่นั้นแหละ
เราเปิดประตูแล้วเราก็วิ่งกลับมา
ไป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 
เราไม่กล้าไปต่อเขา
เฮ้ยห้ามเปิดไฟฉายเนี่ย
อ๋อเขาบอกเขาเปิดไฟฉายเหรอ
เออไปไป
เย็บเฮ้ยเดี๋ยววิธีการเดินที่ดีเราต้องกด
นะ
alternate เว้ย alternate แล้วก็เดินเข้าไป
อัลเทอร์เนต โอ้โห
โอ้โหแล้วแบบอย่าง คุณเห็นไหมครับ
เห็น
เห็นทางซ้ายไหม
เห็นครับอุ้ย
โอ้ย Open the gate
Open the gate เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา
เปิดอย่าพึ่งใจเย็น
เปิดแล้ว
เรากำลังเอ้ย
อุ้ย อุ้ย
เรากำลัง into the darkness เว้ยเข้าใจปะ
อะไร ใครมันเล่นอะไรไม่ต้อง
มันถืออะไรวะเฮ้ย เฮ้ยอ๋อข้างหลังมันปิดประตูไง
กูจะถือ อ๋อเอองั้นไปไปไป
เอ๊ นำ เฮ้ย ไอ้ตาประตู มึงเปิดก่อน
เปิดไม่ออก
ถือมัน กูไม่หลอนแล้วมึงถือปืนนี้
โนคลิปมาโน คลิปมาโนคลิปมาโนคลิปมาโนคลิปมา
โนคลิปมาด้วย เอาเจ๊ติดกันเอง
อ๋อติดไปติดติดเก็บเก็บเก็บฮะตามกฎห้ามใช้อาวุธสิฮะ
ไม่มันไม่ใช่อาวุธไง
อุ้ย
มันเป็นปืนที่ทำให้เรา complete evil หน้ามึงหลอนมาก <laughs> Evil Trinity the gate will open
เอาประตูเฮ้ยประตูนี้ประตูนี้
ประมาณว่านี่คือฮะตัวไหน The Metal Field อ๋อที่อ่านไม่ทัน
เดินเข้าไปดิ
เจอไหม ว้า อุ้ยอุ้ย
เอา กูว่ากูหลอนหน้ามึงมากกว่าเลย
โอ้ยโอ
คุณ
้ย
เคยดู Silent Hill ป่ะครับเนี่ยเดี๋ยวดูดิ
ไม่สนแล้วเมื่อกี้มันต่อ หน้าเลย
Silent Hill เมื่อกี้คัด
เนี่ยผม อ๋อ
ไอ้เอาไป วูดดี้กูก้มหน้าแล้ว ไอ้ลองเคลียร์เข้าไป
เข้ามาแล้ว
ลองเคลียร์
ว้า มันเป็นห้องครับ
อะไรกูติดแล้ว
เอ้า
ไอ้
เอ้า
บอกแล้วตะกล้องต้องน้
นี่
ใครมาวะ
เฮ้ยไอ้ฟู
กด
เอากูออกไป
โอ้ไหนแกนี่มอดกูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผมเห็นพวกคุณในกล้องนะในจอด้วยนะ
กูก็เห็นมึงกูก็เห็นมึงกูเห็นมึง
เล่นที่อะไรอยู่เนี่ย เหรอ
เล่น
เล่นกันเลยมันอัดอยู่เว้ยอัดอยู่
เอา เอาแล้วมันเข้ามาทำไม
ทำไมมันตัวแดงวะ เฮ้ย
อุ้ย
จอ
อุ้ย
สวัสดีชาวโลกเว้ยเว้ยเราไม่ใช่ดูหนัง
อ๋ออันนี้ดูหนังไงดูหนัง
จับกูได้ไหม
Remember me นะฮะจะจำเอ้ยกุญแจ
เฮ้ยดูข้างนอกอ๋อตายแล้วเว้ย
เฮ้ยแล้วมันออกไม่รอเลย
เดี๋ยวเว้ย
โอ้โห
โหแล้วเสียงแม่งโคตรดังแป๊บนึง
อย่า noclip สิฮะ noclip มันโกง
แป๊บ
ไอ้ของ
เสียงแบบกัสลาแล้วก็เดินตัวใส
อ้า
โอ้กลับมาห้องนี้ละปลักว่าสำเร็จวันเดย์เฉยเบย
ว อ้าว เดี๋ยวอันนี้มันไม่ลง
คุณอยากตัวใสเดียว อ๋อ เขาบอกว่า
เนี่ยมันไม่
อะไร
อะไรนะ
บอกว่า
Complete Evil
จบกับ Evil Trinity ประตูทั้งหมด จะเปิดออก
Trinity the Gate will open
แล้วก็ Apophis
upon
จะเกิดขึ้นนะครับจุดนี้
มันไม่เปิด
แล้วไงอ่ะอันนี้คืออะไรครับบูชายันนะ
อุ้ย
อุ้ยเฮียตกใจ
ห้องนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวห้องนี้ไม่มีอะไรน่ากลัว
โอเคโอเคโอเค
แต่ข้างล่างอะไม่แน่
เฮ้ยจะตกต้องจะตก
ตัวเข้ามาแล้ว
เข้าไปด
เร็วตะกล้องตะกีล้องอยู่ข้างหลังตะกล้อง
ตากล้องก็กลัวไปกูกดแล้ว
เดี๋ยว Led from the Trinity Evil Street in the Earth Death to the world ไม่รู้ว่าตัวกดไว้ก่อน
เฮ้ยมันฉายแสงแล้วฉายแสงแล้วกดแล้วแต่อ๋อต้องกด
กดกดกด
ดิกด
กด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 ฝั่งภูมาฝั่งคุณก็กดดี้
กดแล ว
กดดีทำไมไม่กดเราเนี่ย
อ๋อนี่ไงทางนี้ก็มีเนี่ย Only three of the four can release the devil from his prison เขาบอกว่า
อ๋อแล้วอีกคนนึงหายไปไหน
3 ใน 4เท่านั้นที่จะสามารถปลดปล่อยปีศาจได้จากคุก
งั้นผมรู้แล้วฮะมันน่าจะเป็นไออันที่มันเป็นหินนะมันไม่น่าจะใช่อันที่เป็นน้ำเชื่อผมดิ
จะปลดปล่อยยังไง อ๋อก็คืออันนี้ใช่ไหม ไม่กดไม่ได้วะ
แล้วก็
ทำไมกูกดไม่ได้
เรียบร้อยได้ยัง ได้ยัง
หรือต้องกดอีกอันหนึ่งเหรอวะไอ้เหี้ย
ขึ้นขึ้น
control เอ้ย spacebar control
กระโดดแล้ว
เอ้าไม่มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นแล้วกดดิ
กดอีกอันนึง
ทำไมผมกดไม่ได้วะ
อ่ะกดให้ก็ได้ ไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
เรา
ผมจะรู้ไหมว่าไหน
อ้าวมันหายไปไหนวะ
มันหายเงียบ
ไม่ใช่มัน noclip หายไปแล้วเนี่ย
โอมก็ยืนมองเรายืนไว้นี่
ก็
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวใสด้วยนะ
เดี๋ยวนะ Only three of the four can release the evil from the
ก็บอกแล้วว่า
prison
มันกดได้แค่3อันเนี่ย
ถ้าต้องการเราตัวใสอยู่มุมห้องนะ
ตัวใสอยู่มุมห้อง
เนี่ยอันนี้มันไม่น่าจะใช่นะมันแตกต่างจากพวกอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยผมว่าอันเนี้ยเอ้ยอ๋อ มันเปิดไฟแล้วก็ตกใจว่าทำไมจู่ๆมีไฟ
เอ้ยอยู่ไฟติด
โอเค
นะ
แล้วก็อันนี้
ทำไมกูทำอะไรไม่ได้เลยวะ ถือแฉลง
มันเป็นแค่ตากล้องไงถือกล้องอยู่มือไม่ว่าง
<laughs> ขอโทษ
เดี๋ยวนะ
อาจจะเป็นอย่างนี้
เป็นไงต่อ
นาน
เจ็ดเค
ไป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 
ทำได้ยังไง
เร็วไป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 เร็วตะกล้องนำ
เขาบอกว่า
ตะกล้องนำไป
นะกูนำเหรอ
แต่กล้องน้ำดิ
ไป
แต่กล้องเดินถอยหลังละ
นำก็ได้ไหม
เดินทะลุ ไอห้องหนามมันเปิดแล้ว เดินไฟดิว
ไหนห้องน้ำเอ
เออบอกแล้วเขาบอก
อ
the seal has been
อุ้ย
อ้าว
จอมืด เอ้าอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
อ้าว
เอ้าโอ้
อ๋อ
โอ้มาหมดแล้วมาหมดแล้ว
ชื่อแม่งว้าทีละคนด้วยนะ เอาสกุลหลอนเลย
มันให้ค่อยๆให้หลอนเฮ้ยทางนี้ทางนี้
ไหนทางไหน
ก็ทางนี้ที่เรามาเปล่าวะ
ใช่เปล่าวะใช่เหรอ
ใช่ด้วยทางนี้ที่มาเออน้องไปทางนู้นกลับไหม
มันเขียนว่าอะไร อ๋อ
ไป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 
โอ้ยกูรำคาญเสียงเพลงแบบ
นี่ไอ้จำได้เลยไอ้ห้องนี้ที่เราตายของอ้ออุ้ย โอ้
ทำไมกูนึกถึง
หาไอ้ของที่เราเคยทำระเบิดหายไป
ที่แก้กลัวนะครับแล้วก็ถือปืนเบียนแคทนะเราต้องย่องไปใช่ไหมต้องย่องเฮ้ยเขา cover เขา
เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบเงียบดีเดี๋ยวผีรู้ว่ามาน่ะเงียบไว้
cover cover cover
เฮ้ย
มึงดู
มันไม่ใช่ซ้าย
โอ้โหมึงดูรูป แม่งโคตรน่ารักเลย
อย่านะ
ไม่เอาเนอะ
เฮ้ยโอ้โหปืนลูกโม่
ใครเขากรีดวะอย่าให้กูรู้เลย
มองซ้ายมองขวากันเลยเฮ้ย
เก็บ
หน้าตาคล้ายกันเลยอ่ะดูดิ
ไม่ได้
แล้วห้องเนี้ย
เป็นพี่น้องกันเลย
เฮ้ยจะไปไหนมานี่มานี่ทางนี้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 ก่อนทางนี้ก่อน
เฮ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้เดี๋ยว เราต้องเช็คทีละห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเขียนว่าอะไร
ไหน
อะไรเนี่ย VR
We are in hell God help us เราอยู่ในนรกพระเจ้าช่วยด้วย